เสียชีวิตแล้วคุณพ่อปุ้มปุ้ยตัดพ้อด้วยภาระหน้าที่แทบไม่มีเวลาแม้แต่เสียใจ จากกรณีปุ้มปุ้ยพรรณทิพาที่สูญเสียคุณพ่อโดยโพสต์ข้อความพร้อมชี้แจงกำหนดการรีโพสต์จากเพื่อนพี่น้องมาร่วมงาน โดยมีข้อความหนึ่งที่ปุ้มปุ้ยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กมีใจความว่า พอโตมาคำว่าไม่มีเวลาเสียใจก็ไม่เกินจริง ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบทุกอย่างที่แบกไว้มันบีบคั้นให้เราต้องทำต้องเดินต่อวันนี้พ่อเสียแต่เราต้องนั่งเลี้ยงลูก เพราะลูกยังเล็กมากงาน ก็ต้องทำอิวก็เพิ่งไปออกยิ้ม ก็ต้องยิ้มรูปก็ต้องอัพจนกลายเป็นถามตัวเองว่าฉันร้องไห้ตอนนี้ได้ไหมตอนไหนที่จะได้อยู่กับตัวเองได้ปล่อยใจ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ